เสมึก พลเอกเดชาเหมกระศรีประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียน เอ ซี เอฟ และนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าสมาคมกีฬาจักรยาน ได้ปรับแผนการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่นครหางโจวประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งจากเดิมกำหนดแข่งขันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เนื่องจากสถานการณ์โรคไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดจึงได้เลื่อนมาเป็นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึงวันที่ แปด ตุลาคมรวมไปถึงการเตรียมนักกีฬาไปแข่งขันเก็บคะแนนสะสมคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งตอนนี้ในประเภทลู่ ที เจ จายอังสุธาสาวิท มีโอกาสสูงที่สุดในการคว้าโควต้าหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศมาเลเซียเมื่อ สิบสี่ถึงสิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาตอนนี้ใจได้กลับไปยังศูนย์ฝึกจักรยานโลก ดับเบิลยู ซี ซี ที่ประเทศสกอตแลนด์เพื่อเตรียมตัวแข่งขันรายการใหญ่ระดับโลกต่อไปพลเอกเดชากล่าวว่าใจจะต้องลงแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสาม ยู ซี ไอ World Championship ที่กรุงกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ระหว่างวันที่ สามถึงสิบสาม สิงหาคม จากนั้นก็เตรียมแข่งขันจักรยานประเภทลู่เนชั่นคัพ สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงต้นปีหน้าอีก สาม สนาม เพื่อเก็บคะแนนสะสมโอลิมปิกในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนกำหนดตัดโควต้าคะแนนสะสมในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะเดียวกันใจก็ต้องลงแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ด้วยและก็มีโอกาสลุ้นเหรียญรางวัลหนึ่งในสามจากรายการคีรินหลังจากที่เคยได้เหรียญทองมาแล้วในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด ที่ประเทศอินโดนีเซีย นายกสองล้อไทยกล่าวอีกว่าส่วนนักกีฬาประเภทลู่ชุดเอเชียนเกมคนอื่นๆ สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับสมาคมจักรยานของสาธารณรัฐประชาชนจีน ด้วยการส่งนักกีฬาชายหญิงจำนวน สิบ คนไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เมืองชานซีระหว่างวันที่ ห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบ กันยายนซึ่งจะเป็นเวลโลโดรมแบบปิดระยะทาง สองร้อยห้าสิบ เมตรภายใต้การควบคุมทีมของร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์วรรณศรีหัวหน้าผู้ฝึกสอนจักรยานประเภทลู่สาเหตุที่ต้องไปเก็บตัวที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเนื่องจากเวลโดนโดรมในประเทศไทยมีแต่ระยะ สามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม เมตร ดังนั้นการไปฝึกซ้อมในเวลโดรม สองร้อยห้าสิบ เมตรที่เมืองชานซีเป็นเวลา สอง เดือนเต็ม น่าจะทำให้นักปั่นไทยของเราสามารถปรับตัวได้หลังจากนั้นก็จะกลับมาประเทศไทยเพื่อให้นักกีฬาทดสอบร่างกายก่อนจะไปแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมต่อไป สำหรับการไปเก็บตัวครั้งนี้สมาคมต้องปรับแผนกันใหม่เพราะมีค่าใช้จ่ายสูงมากทั้งค่าที่พักอาหารค่าเช่าสนามฝึกซ้อมอย่างไรก็ตามสมาคมต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อมุ่งมั่นสร้างผลงานและชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย เสมึกกล่าวต่อไปว่าส่วนประเภทถนนจากเดิมกำหนดให้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ได้ปรับแผนไปเก็บตัวที่จังหวัดระยองแทนหลังจากได้ส่งมรหลี่เสี่ยวเล่อผู้ฝึกสอนชาวจีนไปสังเกตการสภาพสนามแข่งขันที่นครหางโจวมาแล้วปรากฏว่าเป็นทางเรียบเสียเป็นส่วนใหญ่สตาฟโค้ชจึงพิจารณาว่าการฝึกซ้อมที่จังหวัดระยองน่าจะเหมาะสมกว่า สำหรับคะแนนสะสมคัดเลือกโอลิมปิกเกมของนักกีฬาประเภทถนนจะคัดเอาประเทศที่มีคะแนนสะสมอยู่อันดับ หนึ่งถึงสี่สิบห้า ของโลกซึ่งนักกีฬาหญิงไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด โอกาสได้โควต้าหนึ่งที่นั่งค่อนข้างแน่นอนแล้วแต่สมาคมก็ไม่ประมาทต้องส่งนักกีฬาไปแข่งขันเก็บคะแนนเพิ่มในรายการ Tour of Chongming Island ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ตุลาคมเป็นการแข่งขันระดับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ที หรือ Women World Tour มีคะแนนสะสมสูงมากและเป็นรายการสุดท้ายก่อนจะตัดยอดประเทศที่ได้ไปโอลิมปิกเกมโดยจะส่งนักปั่นชุดใหญ่ไปแข่งขันประกอบด้วยพันตรีหญิงจันเพ็งนนทสิงห์ รอหญิงจุฑาทิพย์มณีพันธ์สอหญิงเพชรดารินสมราชสิบตรีกองประจำการหญิงชนิพรบัตริยะนอกจากนี้สมาคมจะส่งนักปั่นรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีผสมกับรุ่นเยาวชนและรุ่นประชาชนประกอบด้วยนางสาวกมลรดาขาวปลอดนางสาวอภิชยาหันทยุงนางสาวปันธิตาชิดมาศ นางสาวณัชชาสงเค้นและนางสาวรุ่งนภากุศลไปแข่งขันรายการนานาชาติเทเลวิชั่นคัพแองยางที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคมเพื่อหาประสบการณ์ขณะที่นักกีฬาประเภทถนนชายทีมไทยยังรั้งอันดับที่ สี่สิบสอง ซึ่งอยู่ในสถานะที่ล่อแหลมมากดังนั้นก็จะส่งนักปั่นชุดใหญ่ประกอบด้วยพันจ่าอากาศเอกธีรพลชาวเชียงขวางสทสราวุธสิริรณชัยร้อยตำรวจเอกนวุฒิลีพงอยู่สิบตรีกองประจำการธนาคารชัยยาสมบัตินายรัชชานนท์เยาวรัตน์ นายนพชัยกล้าหาญไปแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติที่ประเทศจีนสองรายการใหญ่ได้แก่รายการทัวร์ ออฟจิงไห่เลกระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบหก กรกฎาคมเป็นการแข่งขันระดับ สอง เอช ซี ต่อด้วยการแข่งขันรายการทัวร์ออฟหวงซานระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมเป็นการแข่งขันระดับ สองจุดสอง และปิดท้ายด้วยการแข่งขันทัวร์เดอลังกาวีที่ประเทศมาเลเซียระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กันยายน นายกสองล้อไทยกล่าวพลเอกเดชากล่าวเสริมว่าด้านนักปั่นประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ สิบตรีกองประจำการโกเมศสุขประเสริฐนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยที่เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกจักรยานโลกจะเดินทางมาประเทศไทยในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเพื่อลงแข่งขัน บี เอ็ม เอ็กซ์ นานาชาติในระดับ ซี เอ็น และ ซี หนึ่ง จำนวนสองสนามที่สวนกีฬากมลเขตหนองจอกเป็นการเก็บคะแนนสะสมเพิ่มก่อนที่จะไปแข่งขันจักรยานประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมหากโกเมสสามารถคว้าแชมป์รุ่นประชาชนชายก็จะได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกเกมทันทีในฐานะแชมป์ทวีปเอเชียส่วนนักปั่นประเภทเสือภูเขาโอกาสที่จะได้โควต้าไปโอลิมปิกเกมค่อนข้างห่างไกลแต่สมาคมก็ให้ไปเก็บตัวอยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเตรียมทีมสำหรับแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า